สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ระเบิดทิ้งต่อเนื่องกองทัพอิสราเอลระเบิดทำลายฐานที่มั่นและเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเสียหายยับเยินราบพนาศูนย์และกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นและฐานปล่อยจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยินและเครื่องบินรบเทพอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องใส่ไม่ยั้งระเบิดแตกกระจายและเติมของต่อเนื่องสหรัฐอเมริกาขนกระสุนและอาวุธให้กับกองทัพอิสราเอลอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมรับมือจากการโจมตีของกองทัพ Iran เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezbollah Iran และพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับโดยเหตุการณ์แรก เป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงทำลายล้างและกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องโดยฉากการสู้รบนี้นะครับทหารอิสราเอลโดยหน่วยวิศวกรการสู้รบของกองทัพอิสราเอลหน่วยยาฮาลอมนะครับได้ค้นพบฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซานะครับและได้กำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเรียบร้อยแล้วและนำมาสู่การค้นหาตำแหน่งของตัวประกันแต่ก็ไม่พบนะครับพี่น้องจึงได้ทำการติดตั้งระเบิดไว้ที่ฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสรวมถึงเครือข่ายวงใต้ดินด้วยนะครับและพอติดตั้งระเบิดเสร็จก็ขออนุมัติจากผู้บังคับบัญชานะครับเพื่อทำการจุดชนวนระเบิดและนำมาด้วยการจุดชนวนระเบิดทำลายฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาทิ้งตามภาพวิดีโอที่ปรากฏเลยนะครับพี่น้องส่งผลให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเกิดกลุ่มควันและเปลวไฟนะครับลุกพวยพุ่งจากตำแหน่งที่ระเบิดของหน่วยยาฮาลอมของกองทัพอิสราเอลระเบิดฐานที่มั่นรวมถึงเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสทิ้งแบบนี้นะครับจากตึกแข็งๆกลายเป็นเศษอิฐเศษปูนดีๆนี่เองนะครับพี่น้องและคาดว่าถ้ามีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสยังหลงเหลืออยู่ในฐานที่มั่นเหล่านี้นะครับที่กองทัพอิสราเอลตรวจหาไม่เจอคาดว่างานนี้ดับสยองคาซากตึกปรักหักพังที่เป็นฐานที่มั่นของพวกเขาแน่นอนนะครับพี่น้องมองไกลๆยังรุนแรงขนาดนี้นะครับอยู่ใกล้ๆคงจะฝุ่นตลบอบอวนไปทุกทิศทุกทางหาทางออกไม่เจอกันเลยทีเดียวนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองพวกฮามาสเองที่อยู่ดีว่าดีมาบุกเข็นฆ่าประชาชนชาวอิสราเอลชาวโลกรวมถึงชาวไทยอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนในวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาก่อนสุดท้ายก็ต้องถูกกองทัพอิสราเอลตามมากวาดล้างอย่างต่อเนื่องเรื่อยมานะครับส่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระเลาะหรือมัจจุราชในนรกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองที่อยู่ดีว่าดี มาทำร้ายประเทศคนอื่นก่อนสุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลโดยกองทัพอากาศอิสราเอลนะครับถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เพื่อนรักฮามาสที่ถูกกองทัพอิสราเอลถล่มหนักตอนนี้นะครับควบคู่ไปกับการกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาโดยฉากการสู้รบนี้กองทัพอิสราเอลได้เปิดเผยว่าสถานที่ที่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ใช้หลายแห่งในทางตอนใต้ของประเทศเลบานอนถูกเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลโจมตีอย่างหนักหน่วงหลายแห่งในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับพี่น้องโดยเป้าหมายดังกล่าวนั้นรวมถึงห้องบังคับการของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ในเมืองฮานาวีและโครงสร้างพื้นฐานและเครื่องยิงจรวดในเมืองไอตาอันชาบนะครับซึ่งปรากฏว่ามีเครื่องยิงจรวดของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสถูกใช้ในพื้นที่แห่งนี้และใช้ในการโจมตีกองทัพอิสราเอลและประชาชนชาวอิสราเอลทางตอนเหนือและโจมตีฐานทัพทหารอิสราเอลด้วยนะครับที่ชื่อฐานทัพบีรานิตนะครับเมื่อวานนี้ตามการรายงานของกองทัพอิสราเอลแต่ไม่มีรายงานความเสียหายเกิดขึ้นนะครับโดยระหว่างนี้ช่วงเช้าตรู่วันนี้นะครับได้มีการยิงจรวดหลายครั้งจากเลบานอนตอนใต้ไปยังพื้นที่เมืองเคอยัตชาโนมาด้วยนะครับโดยที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ตกในพื้นที่โล่งนะครับไม่มีการรายงานความบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากประชาชนชาวอิสราเอลหรือทหารอิสราเอลนะครับและกองทัพอิสราเอลจึงได้โจมตีตอบโต้สวนกลับอย่างหนักหน่วงและสาสมนะครับโดยการส่งเครื่องบินรบเทพยิงระเบิดเจแดมที่มีน้ำหนักมากถึง 2,000 ปอนด์ถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ใส่ไม่ยั้งจนทำให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกพวยพุ่งจากตำแหน่งที่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ประจำการอยู่และมีเครื่องยิงจรวดของ Hezbollah ประจำการอยู่ตรงนี้นะครับคาดว่างานนี้ทำให้กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ดับเกลื่อนดับสยองจำนวนมากแน่นอนนะครับโดนแบมเต็มซะขนาดนั้นขนาดตึกแข็งๆยังแหลกละเอียดขนาดนั้นนะครับพี่น้องชีวิตของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ตายแต่ละทีหาไม่เจอกันเลยทีเดียวนะครับพี่น้องเพราะว่าแต่กระจายกระจายไปไหนตอนไหนก็ไม่รู้นะครับจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezbollah เองที่อยู่ดีว่าดีมาช่วยฮามาสช่วย Iran เล่นงานอิสราเอลก่อนสุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับก็ยังเป็นผลงานของกองทัพอากาศอิสราเอลที่ได้ถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาควบคู่ไปกับการปฏิบัติการภาคพื้นดินของทหารอิสราเอลนะครับพี่น้องที่ช่วยกันถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ประจำการอยู่ในฉนวนกาซาจนทำให้สามารถปลิดชีพกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้หลายคนด้วยกันนะครับโดยที่กองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่ากองกำลังป้องกันอิสราเอลระบุว่ากองกำลังอิสราเอลยังคงต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสทางตอนใต้ของเมืองราฟารวมถึงบริเวณทางเดินเนสซาริมในฉนวนกาซาตอนกลางด้วยนะครับโดยในช่วง1วันที่ผ่านมา กองกำลังจากกองพลที่ 162 ของกองทัพอิสราเอลได้สังหารมือปืนฮามาสหลายสิบนายทั้งการโจมตีภาคพื้นดินและการโจมตีทางอากาศนะครับในการยิงด้วยรถถังการซุ่มยิงและการสู้รบในระยะประชิดนะครับที่เมืองราฟาตามการรายงานของกองทัพอิสราเอลนะครับและเจ้าหน้าที่ของกองทัพอิสราเอลกองพลนาฮานได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วยนะครับเมื่อวานนี้ที่เมืองราฟานะครับจากการยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและในเขตฉนวนกาซาตอนกลางทหารสำรองจากกองพลที่ 252 ได้สังหารมือปืนฮามาสจำนวนมากนะครับและยังได้ทำลายสถานที่ที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้ในวันก่อนหน้าอีกด้วยนะครับเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเลยทีเดียวและกองทัพอากาศอิสราเอลเผยว่าโจมตีเป้าหมายมากกว่า 60 แห่งในช่วงวันที่ผ่านมานะครับรวมถึงอาคารที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้และแหล่งซ่อนอาวุธของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสถูกถล่มโจมตีอย่างต่อเนื่องโดยในมือของกองทัพอากาศอิสราเอลส่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับเกลื่อนสยองเป็นปุ๋ยในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องต่อไปจากผลกรรมที่ทำสนองฮามาสเองที่มาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นข่าวที่รายงานจากสำนักข่าวต่างประเทศนะครับรายงานไว้ว่าสหรัฐอเมริกาได้เติมของอาวุธยุทโธปกรณ์รวมถึงกระสุนนะครับที่ขนจากกองทัพสหรัฐมาส่งมอบให้กับกองทัพอิสราเอลเพื่อเตรียมรับมือกับภัยคุกคามจาก Iran และพันธมิตรนะครับที่คาดว่าจะโจมตีอิสราเอลหลังจากนี้ไม่นานนะครับโดยข่าวรายงานว่าอาวุธสหรัฐอเมริกามาถึงสนามบินเบนกูเรียนนะครับที่กรุงเทลอาวีฟเมืองหลวงของอิสราเอลนะครับตามที่สำนักข่าวต่างประเทศรายงานไว้ซึ่งสหรัฐอเมริกาก็เป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นกับอิสราเอลนะครับไม่ว่ากองทัพอิสราเอลจะโดดเดี่ยวแค่ไหนในตะวันออกกลางนะครับแต่สหรัฐอเมริกาและชาติพันธมิตรของอิสราเอลนะครับก็ไม่ทิ้งอิสราเอลนะครับถึงแม้ว่าอิสราเอลจะมีกองทัพที่แข็งแกร่งแล้วแต่ก็ต้องมีพันธมิตรไว้รับมือกับภัยคุกคามจากชาติศัตรูของอิสราเอลและศัตรูของสหรัฐด้วยนะครับจึงทำให้สหรัฐอเมริกาเติมของให้กับกองทัพอิสราเอลอย่างต่อเนื่องเลยมานะครับเพื่อรับมือกับการโจมตีของ Iran และพันธมิตรของ Iran ต่อไปในตะวันออกกลางนะครับพี่น้องก็จับตาดูว่ากองทัพอิสราเอลจะใช้อาวุธและกระสุนของสหรัฐได้ดีแค่ไหนแต่ทุกวันนี้ก็ดีมากอยู่แล้วนะครับพี่น้องก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากับเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ